สวัสดีค่ะ ปีออนนะคะเอ่อออนุซ่ารถเนียมค่ะ เป็นเจ้ากล้องผลิตภัณฑ์จากเรซินนะคะ โดยของเราเนี่ยจะมีป้ายบ้านเลขที่แล้วก็พวงกุญแจค่ะ พวงกุญแจติดเจอป้ายมงคลค่ะ เราจะใกล้ส่ง โดยที่ว่าลูกค้ามารับจากเราแล้วก็ไปตั้งร้านได้เลยนะคะ ในราคามันของพวงกุญแจก็ราคาประมาณพันกว่าบาทนะคะ อุปกรณ์ปลอมนะคะ มีต่างกาว มีแผ่นไม้ มีต่างตัวอักษรแล้วก็ตัวตกแต่งอะค่ะ เราก็จะมี หน้าร้านนะคะแต่ว่าจะติดต่อเรามาได้นะคะคือช่องทางนะคะ คือที่ชวนไปขวัญใจอะค่ะ แล้วก็ต่าง Facebook อ่าคือเจอว่าพวงกุญแจป้ายบ้านเลขที่บายออน ไอ ดี ไลน์คือศูนย์แปดสาม อา หนึ่งสองสอง ซี หนึ่ง อา ค่ะ แวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะสินค้าทำเองขายเองค่ะราคาถูกแน่นอนค่ะบ๊ายบาย